โอ้ หลับตายขายขี้โอ้ยนี่เพิ่นว่า มีเมียน้อยห้อยเมียปลาย เมียหนึ่งเมียสองเมียสองเมียสาม ประเพณีบ้านเฮาก็ให้มีฮักเดียวใจเดียว หลับตายขายขี้โอ้ยอายบ้านอายเมืองเด้เนาะ มีเมียน้อยห้อยเมียปลาย ถูกเมียจับได้ เป็นเวรเป็นกรรมถูกตีหน้าไข้หน้านม โอ้โทรศัพท์มาแยงมึงดูมัน เจ็บบ่ละตานี่นะ โอ้ย มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อ เอาเมียน้อยห้อยเมียปลายเนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บเด้ โอ้ยเนาะอับอายขายขี้หน้าคันกูบ่ไปแล้วก็แล้วเด้ฮ้านข้าวเฟอฮ้านข้าวเปียกฮ้านเฟอจน นั่งอยู่นี่ก็เหม็นขี้พอแล้ว เมื่อยโอ้ย เจ็บเบิดหน้าโอ้ยตายตายตาย ตีกูแท้ว่าห้าคันตับคันปอดนี่เมียนี่ก็ได้ โอ้เหม็นขี้ก็พอแล้ว เจ็บตาอีกโอ้ย โทรหาเสี่ยวก่อนนะ ฮัลโหล เออรู้ว่าเสี่ยว เออ หากูตื่นวะกูคือกันแล้วกูนอนบ่ได้เจ็บตานี่นะเจ็บหน้านี่เมียกูตีเด้ ฝ่ามือมันแน่ถึงกำปั้นมันเซ่อกูแน่ โอ้ยกูก็ไปฮ้านเฟอมื้อนั้นแหละ อยู่ขัวหลวงหัน ไปกับ สาวนั่นแหละ เราไปจับกูได้ แล้วตีกูออกมากูอายแขกอายคนอายบ้านอายเมืองเอาแท้เอาว่า เจ็บมันก็ยังบ่ปานใดนะมันเจ็บใจพี่นะนะอายเขามื้อนั้นน่ะ โอ้ย เออเบิดฮ้านเฟอเขาจนบ่กินเฟอเขาเกอะเบิ่ง เมียกู เออด่ากูตีกูอยู่ในหั่น กูอายแท้อายว่า พู้นแหล้วปีหน้าพุ่นแหล้วจึงสิเข้าไปอีกบ่บ่กล้าไปหม้อแล้วเนาะกูก็อายเนาะ อันนั้นแหละกูว่าน่ะ เจ็บแล้วกูก็เจ็บหน้าอยู่นี่ คันคันมึงมาแล้วมึงซื้ออัน ยาคันเส้นนะ บ่บ่แม่นยาเขียวไดบ่บ่แม่นบ่แม่น อัน โอ้ยกูสิว่าเดี๋ยวมึงมึงไปหานยาไปบอกว่าอัน แก้ฟกช้ำดำเขียวหั้นนะแต่ว่าอัน อ้ายามันที่สิแก้ได้อยู่ว่ามันถือกำปั้นได้บ่แม่นว่าอันอื่นได ยาแก้กำปั้นมีว่ะก็สิคือกันนะเนาะเอามาทามาหยังมันก็สิเซาเนาะ สองบ่อนนี่นะคุมตากับโนกแก้มนี่นะ โอ้มาทำอิดมันก็แดงแล้วบ่วันนี้สองสามมือมาแล้วมันแล้วดำเข้าดำเข้า กูอายไปใส่กูเออได้ใส่แว่นตาก็ไปนาก็ได้ อืม และ มึงมาคันเราเว้าเราว่ามึงก็ ซอยกูมึงก็บอกว่ากูหากูฮู้แล้วนางอันนั้นน่ะ กูบ่ได้ฮู้ดนไหนคันฮู้ดนมันเอากูอีกนี่น่ะ ได้เสียให้มันเบิดก่อคันมันได้เว้าน่ะ อืม อันทั้งเอื้อยกูทั้งพี่น้องกูบ่เว้านำกูซ้ำเดียวนี้นะ เขาฮู้ว่าเฮาผิดเด้เนาะก็แม่นอยู่ดอกอืม เออเออแม่นละบ่ เออนั่นแหละ เจ็บแล้วเนาะสร้างเว้า อืม เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยข้าวเปียกเออเฟอหันกูเฮ็ดปรุงแซ่บ กินได้น้อยเดียวนึงนะสามสี่คำโอ้ยเบิ่งมันไส้กูแท้เอาว่า หูก็ยังมีหอยเล็บมืออยู่เลยมันบิดหูพร้อม โอ้ยอับอายขายหน้ายังว่ามื้อหน้าน่ะบ่ไปบ่อนอันในเมืองอันบ่อนอะไรนะออกไปแถวรีสอร์ทนอกๆพูโลดบ่อนเป็นตู้ไผตู้มันหันอืม เออตู้ไผตู้มันมัน ลงเออซั่นละบ่ แม่นแม่นกูก็ว่าบ่ไปแถวในเมืองแถวไกลเฮือนไกลแถวนั่นน่ะมันมันเขาฮู้ ก็ยังว่านกมีหูหนูมีปีก ผู้เขาเว้าเขาว่าแนวใดก็มีเขาไปบ่อนไกลๆโลดอืมไปกินกันแล้วเบิดมือเขาก็ตัวว่าไปเวียกซั่นละบ่เออหัวหน้าพาประชุมอันนั้นอันนี้ก็ว่าไปเลย ออกไปกวดเวียกกวดงานซั่นละบ่ อืมอืมอันนั้นแหละเสี่ยวเอ้ยไปไปทางไกล อัน เออกูแต่มื้อนั้นกูก็บ่ได้โทรหา มันเลยนะผู้สาวกูน่ะแต่อีต้นมันอยู่จักเป็นแนวเด้อ กูก็บ่กล้าโทรเลยโว้เมียกูยึดโทรศัพท์ไว้ โอ้หาก็ได้จับนี่ละบ่ แต่มื้อนั้นมากูก็บ่ได้โทรหามันเลยจักเป็นตายหายดีจักมันไผเอาไปต่อบุ นั่นแหละอีต้นมันอยู่ยังว่าโอ้อีต้นมันอยู่ อืม เงินก็บ่ทันให้มันซ้ำ บ่อนเทื่อหน้ากูบางเทื่อกูสิฝากมึงไปให้ แต่คันโอนไปกันออกบัญชีเมียกูมันฮู้ได้บัญชีมันถือเนาะอืมๆมีแต่ว่า กูฝากไว้แล้วมึงไปให้มันอีต้นมันค่าห้องมันนะอย่างนั้นนะ อืม เมื่อยกูนอนก็บ่อิ่มเจ็บตาเจ็บโหนกแก้มอยู่นี่นะ เออเออเออแม่นแม่นเสี่ยวแม่นแม่นอืมอืมอืม โอ้ยเมื่อคืนนี้ก็ บ่บ่ได้อยู่แจ้งนำเขา อยู่แจ้งที่ใดวะเมียกูมันยังจับตาอยู่เนาะช่วงนี้นะ อืม อืม โอ้ยเอาจังนะเสี่ยวเอาเอาเอาจังซี่มึงมึงมึงมาหากูได้ไหม กูนวมเบิดโตนี่นะมันเขาว่าให้ย่างก่อน เออมึงบ่เว้ายาวบ่เว้ายาวมึงมึงมาหากูก่อนไว้ไหมเออมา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 เออเออมาแล้วก็แล้วเออ มารถมารถเออเออมา มาลมกันพี่มาย่างกันพี่เออเมียกูบ่อยู่เมียกูไปกับพี่น้องกูนะ เขาขี่รถยัดแรงกูเลยมานะมึงมึงมาหากูก่อนไปเสี่ยวไว้
โอ้ยเป็นจังไดดอกวุ่นวายคักวายแท้แหละ กับเรื่องครอบครัวนี่ ยังไง ถึงเข้าถึงศอกแล้ววะ
โอ้ยเมื่อยกูก็ได้
นี่ โอ้โอ้ส่งจะขาดอีกแล้วนี่ เอายามาให้นี่
เมื่อยเจ็บตานี่แหละ
โอ้มันเกือบตาบอดพุ่นตัวนี่
คือกำปั้น
ตาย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 
นี่
เอาปานนั้นพูดอ่ะเมียน่ะ
มา มาทำอิฐมันแดงแล้วแดงแล้ว สองสามมือมาโป่งขึ้นแล้วมันดำขึ้นแล้วบุอายเข้าแล้วบ่ไปนะ
เอ อ
แถวหลักห้าสิบสองเขาว่าเบิด
กิโลกิโลโหด ไปผู้สาวอันบ่ ลงมาเมืองว่าหยังบ่บ่ได้โทรมาเล่นนำบ่
อืม บ่ได้โทรเลยนะแต่มือนั้นเลยนะ บ่ได้โทรเลย
เออ บอกมันแล้วนะว่าผู้เรื่องค่าห้องมันของเฮา
กูย่างไปตลาดนาง่า
ให้โทรหาเฮาค่าห้องหั่นน่ะ
เบิ่งเขาแนมเอาเทเอาว่า
อืม
ดีแต่เขาบ่ถาม
อืม
คันเขาถามก็สิว่าตำไม้ตำนั้นตำนี้ไปแล้วแบบว่าเมียตีก็เสียเปรียบโอ้
<laughs>
เมื่อยเจ็บเบิดนี่นะ หูก็เป็นหอยเล็บมืออยู่
ว้ายว่ามวยเหลี่ยมดีเนาะ คิดกันเรื่องค่าห้องแถวอัน้บ่นี่
ว่าแล ว
ค่าห้องผู้สาวอีก
เอาพาไป พาผู้สาวไปกินเฟอมื้อนั้น
อืม
ว่าไปก็ได้เนาะ คันเขาเว้ามามันก็ทึกเอาเมียน้อยห้อยเมียปลายมันบ่ดี
แม่นแหล้ว
เอาเสียได้เขาก็มักเฮาเนาะ
ห่วย
เฮาขี้ร้ายใครแล้วบ่เฮาคนล่อเนาะ
แม่นอยู่
อือ อีซาเมียกูมันบ่ได้งามได้หยังได้ คนพอจูดแล้วนะมันหั่นน่ะ แต่กูอดอยู่ไปซื่อ อยู่สิเหลือยาแล้วเอามาทานะ
ห่วย นี่จะเนี่ยยานี่แหละเอาเอาไว้ซะ
อืมอืมอืม
เออ
ขอบใจขอบใจโอ้เจ็บเบิดนูมเบิดโต
เออเป็นจังไดก็เคลียร์ปัญหากันเลยบอกเขาดีๆตัว
อย่าแลปากบ่ได้ไอบ่ดังแล้วนะกูเนาะ
เออขึ้นก็ขึ้นน้ำผู้สาวเนี่ย ขึ้นน้ำเฮาเนี่ยเขาบอกว่าให้โทรหาเขาเรื่องของแถวยังกันนะ
อืม ยอมแล้วเฮาก็ได้
เอออย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อ
เมื่อย
คันตัวเก็บหลายปานนี้ยากเอาบ่อยู่ดอกเฮาว่าน่ะ
เออ
เออ
ขอให้มันทุเลาก็ได้นะ
มีแต่จังซี่
เฮ็ดเอาเด้อ
เฮานี่สิไปซอกไปเป้าใบนาดนี่มาย่างสิไปหาซอกเอาขี้หมาแห้งหั่นแหละ เออมาย่างมาย่างก็นอนอยู่นี่เด้อ
โอ้ย สิบ่เหม็นตื้มว่ะเมื่อกี้ก็เหม็นขี้พอแห้งละ
ห่วยผู้ใดมาขี่ใส่ขี่แดดเดียวหั่นบ่
ถึงว่าเด็กน้อยมาขี้แถวนี้เหม็นขี้ก็ยังพอเจ็บแล้วยังมาเหม็นขี้อยู่แล้วมึงจิไปเอาขี้หมามาย่างกูอีก
เออ เออขี่หมามาย่างมันจังงั้นเซาไว้
เออเอาเอาเอาไปไปไปเออ
เออ เอาเป็นยังไงก็เคลียร์ให้มันเข้าใจกันเด้ปะนี้นะ
เออเออแรงพุ่นละมาพุ่นละ
เออ กันบ่เก่านี่โทรบอกเขาว่าหาดอก ไปก่อน
เออเออเออโชคดีเจ้า
เออ กูมาทางไหนไปทางนั้นแหละวะ
เออค่อยไปค่อยมาโอ้เจ็บเลย
โอ้ย
โอ้